สวัสดีครับผมพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องครับเกษตรกรทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้กะบรรยากาศคือเก่าครับพี่น้องครับผมพาพี่น้องมาเปิดราคาควายอยู่หน้าคอกหน้ารักคือเก่าเช่นเคยครับพี่น้องนะครับควายงามๆราคาถูกๆนะครับมื้อนี้ก็อยู่กับคอกเสี่ยนนท์วัวซิ่งคือเก่านะครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมนะครับมื้อนี้เพิ่นว่ามีควายมาเปิดแบ่งพี่น้องมีอยู่ตัวจักตัวครับมื้อนี้ครับ
มีอยู่สองตัวครับ
มีอยู่2ตัวนะครับครับมื้อนี้
สองตัวครับผม
ครับผมนะครับมีอยู่2ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกับตัวที่แรกนะครับผม ตัวนี้เพิ่นชื่อว่าแม่หยังครับ
แม่ ติงลิงครับ
แม่ติงลิงนะครับพี่น้องครับผมโอ้มันเป็นเชี่ยใส่เกียกเนาะครับ <laughs> ครับผม
แม่นครับแม่ติงลิง ครับ เจ้าของเก่าเป็นคนจีนเลยพวกนี้
<laughs> ครับพี่น้องครับสถานะตอนนี้เป็นไงครับ
สถานะท้องพอภูเขาไฟได้7สิเข้า8 เดือนแล้วครับ
ท้องกับภูเขาไฟ
แม่นครับภูเขาไฟครับ
8 เดือนแล้วนะครับผม
ครับผม
โอ้ใกล้สีระเบิดแล้วครับพี่น้องภูเขาไฟนะครับผม
ครับผม
นะครับเบิ้งครับพี่น้องนะครับนะครับเพิ่นสูงไรไปไหนครับ
สูง134บวกลบครับ
สูง134บวกลบนะครับ
ครับผม
ครับมีลูกไว้แล้วตัวครับ
มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับผม
มีลูกไว้แล้วตัวหนึ่งนะครับผม
ครับตัวที่สองในท้องครับ
นะครับตัวที่สองอยู่ในท้องครับพี่น้องครับผม
ครับผม
นะครับเนื้อหนังดีนะครับพี่น้องยาวๆอ่างๆนี่ครับเปิดไว้ไลน์ไปไหนครับแม่นี่ครับ
เปิดไว้69,000ครับ
69,000 บาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับผม
ครับผม
69,000 บาทซื้อหนึ่งได้สองนะครับผม
ครับผม
ใกล้สิได้กินน้องแล้วครับพี่น้องเร็วๆนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่ง รายละเอียดกันครับพี่น้องครับผมนะครับนะครับเรื่องหน้าตาครับผมนะครับ หน้าตาหวานครับพี่น้องเป็นควายที่หูนะครับผม
ครับผม
หูและเชียงครับพี่น้องยังแต่สีรอดท้องขึ้นมาครับผม <laughs> ครับพี่น้องเบิ่งเอาครับหน้าตาอัตลักษณ์ควายไทยครับพี่น้องครับผมตาแต้มแก้มจ้ำนะครับวงเขาสวยนะครับผมปากใหญ่ๆครับพี่น้องครับผมนะครับเบิ่งอ่องคอนะครับ คอสามอ่องนะครับนี่
ครับผม
ครับคอสามอ่องเอิกมะพร้าวครับพี่น้องนะครับกว้าง เบิ่งขอแข้งขอขากีบเล็กกีบเท้าดีนะครับผม เบิ่งละเอียดเป็นครับนะครับพี่น้องลำตัวลำคิง นะครับลำตัวลำคิงถือว่าดีนะครับพี่น้อง ยาวดีนะครับผม กว้างดีครับพี่น้องควายตัวนี้เบื้องท้ายเบื้องหางเบื้องครับผมท้ายดีหางสวยนะครับหางยาวดีครับพี่น้องนะครับผม นมงามๆครับพี่น้องครับผมนมงามๆนมเต่างามนมซี่หัวนะครับเบื้องครับพี่น้องกำไรหนาหลังนี้ครับผม นะครับ โดยรวมแล้วบ่มีตำหนินะครับ
ครับว่ามีตำหนิครับผม
บ่มีตำหนิเลยครับพี่น้องครับผมรับประกันตำหนิแล้วก็รับประกันท้องนะครับผม
ครับผม
นะครับเพราะว่าอัลตราซาวด์ตรวจท้องให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับแม่ติงลิง
ครับผมแม่ติงลิง
นะครับแม่ติงลิงนะครับผมท้องกับเจ้าภูเขาไฟ
ครับผม ติงลิงครับ
ได้สิเข้า8 เดือนเนาะครับ
แม่นครับผม
นะครับส่วนสูงอยู่
134บวกลบครับ
134บวกลบด้วยครับพี่น้องครับผมเปิดราคาไว้แค่
ครับผม 69,000 บาทครับ
69,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องราคาต่อรองได้คือเก่านะครับรวมส่งให้พร้อม
ครับผม ครับ
นะครับแถมมากระดิ่งคือเก่าครับพี่น้องเฮ็ดให้มันสมเงินพี่น้องเพิ่นเนาะครับผม
ครับผม
ครับจูงมาทั้งพี่น้องมาเบิ่งนะครับ หูไรครับพี่น้องเบิ่งเอาครับผมนะครับ หูเชียงๆนะครับกินหญ้าเก่งนะครับพี่น้องเบิ่งเอาครับผมนะครับ รับประกันตำนี้รับประกันท้องครับผมนะครับสำหรับแม่นี่ครับผมท้องกับภูเขาไฟครับพี่น้องเบิ้งเอาครับนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ้งตัวที่สองเลยครับเป็นโคมแม่ลูกนะครับ
ครับผม
ครับ มาเบิ้งกับโคมที่สองครับพี่น้องครับผมตัวที่สองนะครับตัวนี้มันชื่อว่าแม่ยังครับนี่
ตัวนี้ชื่อแม่ปุ๊กลุกครับ
แม่ปุกลูกนะครับผมแม่ปุกลูกกับลูกสาวนะครับนี่
แม่ ครับ ครับผม
นะครับลูกสาวเพิ่นเป็นลูกสาวของตัวอะไรครับ
เพิ่นมาของน้ำโชคกันล่ะครับแต่ว่ามันบ่มีเอกสาร
เพิ่นว่าเป็นลูกของน้ำโชคนะครับผม นะครับบ่มีเอกสารแต่ว่าพี่น้องก็เบิ้งเอานะครับลำตัวลำคิงเบิ้งลูกเพิ่นครับไก่ยีซ้ำแม่เพิ่นเนาะครับพี่น้องนะครับ
แม่นครับ ครับผม
ลูกเพิ่นอายุได้หลายปานใดครับ
ลูกได้5 เดือนแล้วครับ
ลูกได้5 เดือนนะครับผมตอนนี้สถานะแม่เพิ่นกระท้องนะครับ
สถานะแม่ท้องได้3 เดือนครับ3 เดือนกว่าแล้วครับ
ท้อง 3 เดือนนะครับท้องกับตัวใดครับ
ครับผม ท้องกับไอ้เจ้าซันครับ
ท้องกับเจ้าสันนะครับพี่น้องมีเอกสารใบหลอดครบนะครับผม
ครับ ครับผม
นะครับผมแม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
แม่สูง133บวกลบครับ
สูง133บวกลบนะครับผม
ครับผม
เพิ่งมีลูกนะครับนี่
ไอ้ลูกสองแล้วครับลูกสามในท้อง
โอ้ ลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องตัวนี้แต่ว่าตัวที่สามอยู่ในท้อง
ครับผม ครับผม
ไว้ก็ยังสดๆอยู่นะครับพี่น้องครับผม นะครับซื้อ2ได้3ท้องอีกกับเจ้าซันนี่เปิดราคาไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้85,000ครับ
85,000 บาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับผม85,000 บาทราคานี่ก็ต่อรองกันได้คือเก่านะครับ
ครับผมต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองกันได้ครับพี่น้องรวมส่งให้พร้อม
ครับผม
นะครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดนะครับแม่เพิ่นนะครับพี่น้องนะครับ แม่เพิ่นครับพี่น้องครับผม เบิ่งหน้าตาเพิ่นครับพี่น้องนะครับเบ้าตาใหญ่ครับพี่น้องเบ้าตาสร้างนะครับตาแต้มแก้มจ้ำ นะครับวงเขาสวยครับพี่น้องนะครับเบิ่งปากใหญ่ครับพี่น้องครับผม นะครับผมเบิ่งอ่องคอเบิ่งมะพร้าวใหญ่ครับพี่น้องครับผมคอแข้งคอขา หยิบเล็บหยิบเท้าดีนะครับผม นะครับ เบิ่งแม่เป็นก้อนครับพี่น้องแล้วจังไปเบิ่งลูกเพิ่นนะครับผมนะครับแม่ยาวๆเลยครับพี่น้อง นะครับสายอ้างคือกันครับพี่น้องนะครับอันนี้ลูกสาวเพิ่นครับ ลูกสาวเพิ่นได้อายุจักเดือนก็ครับ 5 เดือนเนาะครับผม
5 เดือนครับผม ครับผม
นะครับหูคือกันครับพี่น้องครับจับได้บายได้ครับพี่น้องนะครับเบิ่งลูกสาวลำยาวดี นะครับท้ายดีหางสวยนะครับ เบิ่งหางแม่เพิ่นครับพี่น้องนะครับ หางยาวหางมาครับพี่น้อง แปรลากดินพุ่นนะครับหางเบิ่งเอาครับผมนะครับ โดยรวมเราว่ามีตำหนินะครับทั้งสองตัวนี้
ครับบ่มีตำหนิครับผม
ว่ามีตำหนินะครับพี่น้องครับผมแล้วก็รับประกันท้องให้เนาะครับ
ครับผม
นะครับเพราะว่าอัลตราซาวด์ตรวจท้องให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับผมนะครับสำหรับผมนี่นะครับซื้อ2ได้3นะครับผมท้องกับเจ้าซันได้3 เดือนนะครับลูกสาวอีกครับพี่น้อง
ถูกต้องครับ ครับผม ครับผม
เปิดราคาไว้แค่จักบาทก็ครับ
85,000 บาทครับ
85,000 บาทเท่านั้นเลยครับพี่น้องครับผมราคา 85,000 บาท
ครับผม
นะครับ ต่อรองกันได้อีกคือเก่านะครับผมอยู่คอกเสียนนท์วาซิ่งเนาะครับ
ครับผม
นะครับอยู่พิกัดเฮาอยู่ไสครับ
อยู่บ้านกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ
อยู่บ้านกระนวนนะครับอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับไปไล่ลูกสาวเพิ่นเนาะเบิ่งนะครับ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งใส่แม่เพิ่นครับผมนะครับโตสีซ้ำแม่เพิ่นเอาเด้อครับพี่น้อง ครับผมหูหลายครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งเอาครับผมนะครับนี่ครับลูกสาวเพิ่นเลี้ยงหุ้ยนะครับพี่น้องครับผมไว้สายพัฒนาเฮาเนี่ยครับพี่น้องนะครับผมราคาเกษตรกรคือเก่า นะครับสำหรับผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองสอบถามกันได้คือเก่าครับพี่น้องนะครับสำหรับผมนี่นะครับหรือว่าตัวที่แรกนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม นะครับผมฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แล้วครับผมขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม